สวัสดีค่ะ ช่อง Mystyle H นะคะ วันนี้พามาดูยิมโนนะคะ ต้นที่วันก่อนได้ทำคลิป short ไปนะคะ ว่าเขาติดฝักแล้วคือการที่เกสรตัวผู้และตัวเมียผสมกันจนได้เมล็ดในฝักนะคะ แล้วตัวเขาตัวฝักเนี่ยจะค่อยๆสีแดงขึ้นนะคะ แล้วจนแก่จัดนะคะ จนเราเด็ดออกมาได้นะคะ แล้วก็เม็ดนั้นก็จะแก่พอที่จะไปเพาะได้เป็นต้นยิมโนต่อไปนะคะ แล้วก็ในตอนนี้นะคะ เพิ่เมื่อกี้ไปโดนฝักเขานะคะ มันก็เลยหลุดนะคะ ไม่รู้ว่าเม็ดเขาแก่พออย่างอันนี้ต้นอีชินอฟนะคะกำลังจะชูก้านบานเป็นดอกนะคะ สีเหลืองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นดินสอดำนะคะ ซึ่งตอนนี้เอียงนะคะก็เลยเอาไม้ไปค้ำยันไว้นะคะ ถ้าเขาออกดอกก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ส่งกลิ่นด้วย แต่ว่าเขาจะออกตอนกลางคืนนะคะ ประมาณห้าโมงเย็นถึงหกโมงเช้านะคะ จะบานตอนกลางคืนค่ะ อันนี้ก็เป็นแอสโซไฟตัมนะคะ รู้สึกดอกคราวนี้ที่บานออกมา รู้สึกริ้วๆเขาแบบลุยๆมากเลยนะคะ